ตบไม่โดน เกือบเกือบเกือบ โอ้ย ต้นใจเย็นต้นใจเย็น โอ้ยเซตแรกครับ วันสายหน้าเลยครับวันสายหน้า ไหลสดไหลสด
เขามีอะไรกันครับ
อะไรนะศึกสายเลือดพี่
อ๋อเขาพี่น้องกันเดี๋ยวเขาเข้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป tag team ตบอายาลาต่อ พี่นาฏไปด้วย เป็นที่ไม้เป็นที่ไม้
ยกง่าย
บอกแล้วอย่าอมลูก ผลพลอยจากการอมลูก มันเอาลูกไปอมอ่ะ โอ้วันนี้ต้น
คนนี้ใช่ไหมที่ว่าต้น11ไป
ใช่ครับ เขาไปแพ้ไงพี่ไปแพ้ที่แมตช์นครนายกอ่ะแพ้11 คนไม่ไหว
อ๋อผมเข้าใจว่าชนะคู่ต่อสู้11-0
เกื้อมันก็เลยแซวมาตลอดวันนั้นเหมือนยางเขาตายยางเขาเสีย ยางด้านแดงตีไม่ได้
โอ้โห คนนี้เข้ามาวันนี้เข้ามา
โอ้ย
ไม่รู้เขาโกรธแค้นอะไรกันมาเมื่อกี้
เขาดู
ถ้าลูกนี้เก็บภาพไว้ได้หมดใช่ไหม
หมดครับพี่เดี๋ยวไปดูเทปย้อนหลังได้ครับ
คนนี้ใช่ไหมที่ว่าอาตุ้ยนุ้ยของอาเจกเขาอะ
ใช่ครับคนนี้แหละครับ
เดี๋ยวไปดูช่องทีวีรีรันนะช่อง
อ๋อ
ไปดูใน Facebook ผมได้เลยครับ
วันนี้เขาเล่นไม่ค่อยออกเพราะว่าอาเจกก็มาด้วยเขา
อ๋อ
ของแสลง
แต่เจกอยู่ฝั่งเดียวกับเขาแล้วไง
ใช่ใช่
เขาไม่น่าจะ
แต่เขายังแสลงอยู่
เห็นเจ๊กทีไรแล้วใจสั่น
ใช่อาเจก
กรรมการเบอร์หน้าหนีครับ โอ้โหต้น
อ๋ออาเจกนั่งตรงข้ามกับเขาด้วยไง
อ๋อเช็ค
พอเขาเห็นอาเจกยิ้มแล้วเขาแสลง
จะกลายเป็นเกื้อ11อยู่แล้วเชียว
โอ้
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
เสิร์ฟกินครับ ต้นอย่าผ่อนนะต้น
อย่าถอยดิ
โน
ต้นอย่าถอยดิ
ถอยทำไมเราเขาไม่
เขาไม่
โอ้โหเล่นอะไรกัน
ฝีมือครับฝีมือ
เกื้อนี่มันผู้ร้าย หนัก
อย่าง เริ่ม
อย่าถอย
อย่าถอย
ติดสไตล์ถอย
มันถอยแต่มันถอยเยอะไป โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ทำสโลด้วยนะ
โอ้มีคนกดไลค์เพียบเลย
กดสโลด้วยนะ
มีแต่คนรักเกื้อวันนี้ครับโอ้โห
เอ๊ะเขาไปกินอะไรมาเนี่ยเขาสั่นมากเลยนะ
สโลด้วยนะ
เขาซ้อมกับผมมาเมื่อเช้าซ้อม
อย่าถอยอย่าถอย
โอ้พี่เตยมาโค้ชให้ครับผมครับผมพี่อำนาจก็มาเชียร์เกื้อครับ
ไม่ได้มาโค้ชเลย
ครับครับ
มีแต่คนมาเชียร์เกื้อครับวันนี้โอ้โห
เขาจะมาเกมท้าย
ใช่ครับอ๋อมีคนถามว่าพี่เกื้อเขาตีอะไรอ๋อตีปิงปองครับ
หลังจาก 3-0 แล้วจะมาเกมที่ 4 ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ อ๋อแฟนคลับถามว่าอ๋อแข่ง3ได้5ครับ
นี่มีเสิร์ฟดินด้วย
ไม่เปียกครับไม่เปียก มันรับลูกเสิร์ฟไปจนมันอ่านออกเลยว่าลูกไหนหนักลูกไหนเบา
อืม ซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย
หลอกไม่ได้หมดแรง
ขับรถไกลอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเนี่ยขับรถมาเมื่อเช้าเพลียครับ
เพียครับเพีย เพียครับ
นี่
นี่ลูกนี้ขึ้นอย่างกับฉีกโซ่นะ
กรรมการมันเบื่อเลย
กรรมการเริ่มทำหน้าเซ็งๆนะมา เอาลูก
โอ้โหสุดยอดแล้วลูกนี้
นำแล้วครับนำไปหนึ่งแต้ม
โอ้โหมาเลยเว้ย
ต้นอย่าถอย
ต้นมันบุกแรงแต่ว่าเวลามันตีมาลูกมันจะตรงๆมันไม่เฉียงไม่อะไรมากเท่าไหร่มันไม่มามันบล็อกเข้ากลางๆง่ายๆ
ตรงมันไม่โค้งไม่อะไร
ส่วนระยะบล็อกมันอยู่แค่นี้เอง
พี่เป็ดมาโค้ชครับพี่เป็ดมาโค้ช
ตีมาเข้าตรงบล็อกเขาตลอดเลย
เป็นครั้งแรกครับที่มีแต่คนมารักเกื้อครับวันนี้
ไลท์ครับคนไลท์
โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะ ครับ
ไปก่อนละ โอ้ยยังต่ำ
โอ้ยแหละอมลูกแต่แรกเนี่ยลูกถึงได้ลงเน็ตบ่อย
อืม ไปซูซินเลยนะลูกนี้
โอ้ยผมเจอใครวะผมเจอญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ญี่ปุ่น
นู่นไงฮะญี่ปุ่น 5 คน
คนไหนวะ
เสื้อที่นั่งอยู่นู่นนะ
แต่ผมคนสุดท้ายเลยว่ะตัวแถม
ก็เดี๋ยวแซงๆไปก็ได้
อะไรแบบที่ยืนรอ
เกมอะไรแล้วพี่
เท่าไหร่แล้วพี่
มันนำหนึ่งแล้ว
เกมอะไรแล้วพี่
ดิวเกม3ครับต้นนำ เกม 2 เกม2เกม2
ต้นนำ 2-0 หนึ่งเท่าเหรอพี่
นี่ต้นนำอยู่ต้นนำใช่ใช่
2-0เลย พี่เกื้อจะโดนแล้วเหรอ
เกม2หรือเปล่าเนี่ยนี่นะเกม2
จุดโจร
โอ้โห
3-0เลยเหรอ
จบเกมครับผม ผมจะพาย
โอ้โห3